สปอยคู่วันนี้กับจอสปอยก่อนเตะประจำวันอาทิตย์ที่ 8 ตุลาคม 2566 นะฮะก็สุดสัปดาห์ก่อนช่วงฟีฟ่าเดย์นะครับถือว่าโปรแกรมการแข่งขันวันนี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะพร้อมจัดหนักจัดเต็มนะฮะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางคืนนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ด้วยนะครับแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยครับขัดสนได้ไม่ว่ากันนะฮะแล้วก็ก่อนอื่นเนี่ยขอแสดงความยินดีกับพี่ๆในหมู่บ้านสดชื่นของเราไว้ด้วยนะเมื่อวานชื่อโครงการเราแตกนะฮะลงไปถึงตัวเน้นเมื่อวานนะแล้วก็ยังไม่พอครับเมื่อวานบอลสดเมื่อวานสดชื่นทั้งวันเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่จะเข้ามาสัมผัสความสดชื่นแบบนี้นะเดี๋ยวจอจะให้ทางเข้าไว้ใต้คอมเมนต์นะฮะการันตีไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนฮะ ก็ไปดูกันที่คู่แรกวันนี้ครับไบรตันนะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลครับวันนี้ลิเวอร์พูลจะไม่มีทางด้านของโจต้าและก็ดูไปถึงทางด้านของเคอร์ติสโจนะที่ติดโทษแบนจากเกมที่แล้วนะครับแต่จอยมองว่าไม่น่าจะส่งปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าวันนี้ทางด้านของเจเกนคอปเนี่ยพร้อมจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับก่อนพักฟีฟ่าเดย์นะครับแล้วก็วันนี้พร้อมส่งชุดหลักลงนะครับวันนี้ ดาวินนูเยสนะครับ โมซาร่านะหรือดีอาร์ตวันนี้พร้อมล่าตะข่ายทั้งคู่ นะครับแล้วก็วันนี้มาเยือนเนี่ยนะครับบวกกับแรงจูงใจนะครับที่พวกเขายังไม่แพ้ในลีกมาเนี่ยก็พร้อมเก็บ3แต้มในบ้านของไบรตันได้วันนี้เนี่ยก็มองว่าโอกาสที่ทั้งคู่เนี่ยจะผลิตสกอร์ได้สักฝ่ายจะมองว่าค่อนข้างมีความเป็นไปได้อยู่นะครับคู่นี้สปอยว่าลิเวอร์พูลน่าจะเบียดชนะได้ 3-2 ฮะ ส่วนคู่ต่อไปครับเราไปดูกันที่เวสต์แฮมครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับมาเยือนของนิวคาสเซิลฮะซึ่งต้องบอกว่าเวสต์แฮมวันนี้ได้เปรียบเล่นในบ้านก็จริงนะครับแต่ก็ต้องบอกว่านิวคาสเซิลช่วงนี้ถือว่าโมเมนตัมมาดีเลยทีเดียวฮะเกมที่แล้วครับพวกเขาเพิ่งตบนะครับทีมแกร่งจากแดนน้ำหอมนะอย่าง เปเชมาได้เนี่ยนะครับจะมองว่าวันนี้พวกเขาค่อนข้างมีความมั่นใจเลยทีเดียวนะฮะประกอบกับนักเตะเนี่ยก็มีเวลาพักมากกว่าทางด้านของเวสต์แฮมอยู่1วันนะโอกาสที่วันนี้เนี่ยนิวคาสเซิลจะเบียดชนะได้เนี่ยจอห์นมองว่าค่อนข้างมีความเป็นไปได้อยู่นะครับคู่นี้สปอยว่านิวคาสเซิลน่าจะเบียดชนะได้ 1-0 ฮะ ส่วนคู่ต่อไปครับเราไปดูกันที่วูฟแฮมตันครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่านะครับซึ่งต้องบอกว่าวูฟแฮมตันเนี่ยสถิติในบ้านของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับนะเกมที่แล้วพวกเขาก็เบียดเอาชนะทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้เนี่ยถือว่าเซอร์ไพรส์เลยทีเดียวนะครับประกอบกับแอสตันวิลล่าครับผลงานช่วงหลังมานี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะครับโอกาสที่วันนี้วูฟแฮมตันจะยันเสมอในบ้านได้เนี่ยจะมองว่าค่อนข้างมีความเป็นไปได้อยู่นะครับคู่นี้สปอยว่าวูฟแฮมตันน่าจะยันไหวครับน่าจะเสมอ 1-1 ฮะ ส่วนคู่ต่อไปครับปิดท้ายพรีเมียร์ลีกครับเราไปดูกันที่อาร์เซนอลครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งผลงานอาร์เซนอลที่ผ่านมาถือว่ายังทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยนะอยู่ในมาตรฐานที่โอเคนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ฮะเกมที่แล้วพวกเขาแพ้วูฟแฮมตันมาเนี่ยวันนี้พวกเขาต้องการที่จะเรียกความมั่นใจกลับมานะครับประกอบกับสถิติการเจอกันแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่อนข้างข่มกว่าทุกมุมนะครับแล้วก็ดูเหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางกันด้วยนะครับศิษย์อาจารย์วันนี้ครับแน่นอนว่ายังไงก็อยู่ข้างอาจารย์ครับวันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่แพ้อย่างแน่นอนฮะคู่นี้สปอยว่าแมนซิตี้น่าจะเบียดชนะได้ 2-1 ครับ ส่วนคู่ต่อไปครับเราไปดูกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับวันนี้เลเวอร์คูเซ่นห้างขายยาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไอแพะบ้าโคโลนะซึ่งแน่นอนว่าวันนี้เลเวอร์คูเซ่นได้กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองค่อนข้างมีความมั่นใจเลยประกอบกับช่วงนี้โมเมนตัมของพวกเขาเดี๋ยวค่อนข้างมาแรงเลยนะครับแถมสถิติในบ้านค่อนข้างแข็งแกร่งเลยแพ้ยากมากนะเชื่อว่าแล้ววันนี้นะยังไงก็ต้องอยู่ห้างขายยาครับวันนี้รับทรัพย์แน่นอนครับคู่นี้สปอยว่าเลเวอร์คูเซ่นน่าจะเบียดชนะได้ 2-0 ไม่ก็ 3-0 ฮะ ปิดท้ายคืนนี้ครับเราไปดูกันที่ลาลีกาสเปนฮะวันนี้แอตเลติโกมาดริดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโซเซดัดนะครับซึ่งคู่นี้ผลงานที่ผ่านมาถือว่าทำได้ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เป็นเกมในบ้านของเลสเอติโกมาดริดนะครับพวกเขาค่อนข้างได้เปรียบนะครับประกอบกับสถิติในบ้านของพวกเขายังไม่เคยแพ้เลยนะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับคู่นี้โอกาสที่จะผลิตสกอร์ได้ทั้งสองฝ่ายค่อนข้างมีความเป็นไปได้เลยทีเดียวครับเพราะว่าแอตเลติโกมาดริดเองเนี่ยนะครับค่อนข้างเสียง่ายนะครับฉะนั้นแล้ววันนี้จอมองว่าแอตเลติโกมาดริดน่าจะเบียดชนะได้ครับในบ้านไม่น่าแพ้แน่นอนครับคู่นี้สปอยว่าแอตมาดริดน่าจะเบียดชนะได้ 2-1 ฮะ ก็จบกันไปนะครับสำหรับสปอย6คู่วันนี้นะฮะย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางให้ที่เหลืออยู่ที่ท่านตัดสินใจนะฮะขัดสวนได้ไม่ว่ากันครับแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยครับนะเดี๋ยวเราไปเจอกันในหมู่บ้านนะฮะวันนี้จอนมีชุดโครงการสวยๆวางไว้ให้เหมือนเดิมนะครับวันนี้พร้อมจัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับสำหรับคืนนี้ก่อน FIFA Day นะครับใครอยากสดชื่นคืนนี้ตามเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันรับประกันความสดชื่นแน่นอนครับแล้วเจอกันใหม่ครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านดูบอลมีความสุขเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ